ค่ะ ประเด็นที่ 9 นะคะ ประเด็นเรื่องการควบคุมเงินยืมค่ะ อันนี้โรงเรียนสามารถทำคะแนนได้ไม่ยากนะคะ อันที่ 1 ก็คือการจ่ายเงินยืมนะคะ ต้องมีสัญญายืมเงินตามแบบที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะ ส่วนใหญ่แล้วโรงเรียนมีครบ อันนี้สาระสำคัญก็โอเคแหละ มีครบเท่าที่ตรวจนะคะ ได้คะแนน 1 คะแนน ก่อนยืมต้องจัดทำประมาณการค่าใช้จ่ายประกอบสัญญายืมนะคะ เพราะว่าเวลาเราจะยืมไปใช้อะไรเนี่ย เราต้องบอกหลวงให้ได้ว่า เราจะใช้อะไรบ้างนะคะ ต้องแตกรายละเอียดมาว่า ยืมเป็นค่าวิทยากร ค่าที่พัก หรือว่าค่าพาหนะนะคะ ในส่วนที่ยืมได้นะคะ ต้องแตกมาให้ได้ว่าจะยืมครั้งนี้เท่าไหร่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นไปตามโครงการที่เราระบุไว้นะคะ ไม่เกินโครงการ อันที่ 3 ก็คือไม่มีลูกหนี้ ให้ยืมครั้งใหม่เหมือนกับว่า ถ้ารายเดิมยังไม่มีการส่งใช้เงินยืมห้ามยืมเด็ดขาด แต่ถ้าเกิดว่าลูกหนี้คนเนี้ย ยังค้างเงินยืมอยู่ แล้วก็ยืมรายใหม่ อันนี้คือไม่ได้คะแนน เพราะว่าระเบียบเรากำหนดไว้ว่า ห้ามให้ยืมครั้งใหม่ ในกรณีที่เขายังไม่ได้ส่งใช้เงินยืมนะคะ ระเบียบราชการ การส่งใช้เงินยืมเป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดไหม เหมือนกับเรายืมไปราชการอย่างเงี้ยค่ะภายใน 15 วันนับตั้งแต่กลับมาถึงก็ต้องส่งใช้เงินยืมแล้วนะคะ ถ้ายืมไปทำโครงการไปอบรมไปประชุมหรือว่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเขาให้ภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่เรารับเงินนะคะ วันที่เรารับเงินวันเท่าไหร่นับไปเลย 30 วันห้ามเกินจากนั้นนะคะกรณีทำโครงการเสร็จก็ให้รีบล้างนะคะเผื่อจะได้ยืมทำโครงการใหม่ต่อไป อันนี้ก็ได้1คะแนนนะคะ แล้วก็ที่บอกแล้วว่าส่งใช้เงินยืมถ้าไม่เกินระยะเวลาอันนี้ได้1คะแนน แล้วก็ไม่มีลูกหนี้เงินยืมค้างนาน เหมือนกับว่า ยืมไปทำโครงการ 30 วัน แต่เนี่ย2เดือนแล้ว 3 เดือนแล้วยังไม่มีการส่งใช้เงินยืม อันนี้ก็ถูกหักคะแนนไปนะคะ จริงๆแล้วเรื่องเงินยืมนี้ไม่ยากให้ทำตามระเบียบส่วนใหญ่แล้ว โรงเรียนบางทีไม่เข้าใจนะคะ ก็คือเวลาส่งใช้เงินยืมเนี่ย โรงเรียนจะไม่บันทึกด้านหลังของสัญญายืม แต่จริงๆมีการรับเงินส่งใช้มาแล้ว แต่โรงเรียนไม่บันทึก พอเราไม่บันทึกสัญญายืมแบบนั้นเนี่ยไอตัวสัญญายืมนั้นเท่ากับว่า เขายังเป็นหนี้กับหลวง ทั้งๆที่จริงๆเขาส่งใช้เงินยืมแล้ว ทุกครั้งที่ส่งใช้เงินยืมให้เจ้าหน้าที่การเงินที่รับเงินจากเขาอะค่ะ บันทึกด้านหลังของสัญญายืมว่าเขาส่งใช้เงินยืมเป็นใบสำคัญเท่าไหร่ แล้วมีเงินสดไหมถ้ามีเงินสดก็ใส่เงินสดไป กรณีเป็นเงินสดก็ต้องออกใบเสร็จรับเงินให้เขานะคะ เรื่องลูกหนี้เงินยืมนี้ไม่ยากนะคะ5คะแนนคิดว่าโรงเรียนทำได้นะคะ